เข้าสู่ช่วงราวๆ 10 เกมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขันฟุตบอลท็อป 5 ลีกใหญ่ของยุโรป ประจำฤดูกาล 2024-2025 ที่ในตอนนี้เหล่าบรรดาทีมหัวแถวของตารางต่างขับเคี่ยวกันแบบสุดมัน วันนี้เรามาดูสถานการณ์ของ 5 ลีกลูกหนังยุโรปกันว่าทีมใดเข้าใกล้แชมป์กันบ้าง เริ่มที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะลุ้นแชมป์กันเพียง 2 ทีมเท่านั้น ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลและปืนใหญ่อาร์เซนอลหลังจากที่ทัพหงส์แดงไล่จิกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จนเรือพัง2-0 คาถิ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
หากว่าเจ้าเล่นเกมเยือนอยู่เอติฮัดแล้วสามารถชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ มันสิเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่เสมอ
ส่งผลให้ลิเวอร์พูลนำจ่าฝูงของตารางแข่ง 27 นัดเก็บไป 64 คะแนน ทิ้งห่างอาร์เซนอล 11 คะแนน ที่สะดุดแพ้โดนทัพขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทุบปืนแตกคาบ้าน 1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ทัพปืนใหญ่รั้งอันดับ 2 ของตารางแข่ง 26 นัดมี 53 คะแนน ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 15 ไม่ชนะใครมา 2 นัด
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
มาต่อกันที่ศึกลาลิกาสเปนแข่งกันแล้วถึง 25 นัด เบียดแย่งแชมป์กันแบบอึดอัดสุดๆ เริ่มกันที่จ่าฝูงอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่ไม่แพ้ใครเลยในลีกมา 6 นัดมี 54 คะแนนเท่ากับเรอัลมาดริดแต่ลูกได้เสียดีกว่า โดยราชันชุดขาวเรอัลมาดริดรั้งอันดับ 2 หลังจากดาวรุ่งวัย 39 ปีอย่างลูก้าโมดริชซัดไกลสุดสวย และได้วินิซิอุสจูเนียร์ทำสกอร์เพิ่มคว้าชัยเหนือกิโรนา2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามมาด้วยทัพตราหมีแอตเลติโกมาดริดที่ไล่ตามมาติดๆ 53 คะแนน ห่างกันเพียงคะแนนเดียวเท่านั้น และแอตเลติกเบลเบารั้งอันดับ 4 มี 48 คะแนน
ข้ามกันไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันแข่งกันไปแล้ว 23 นัด เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกกอดอันดับ 1 แน่นหลังมี 58 คะแนน ทิ้งห่างแชมป์เก่าอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอันดับ 2 ที่มี 50 คะแนน ทัพเสือใต้อาจกลับมาซิ่วแชมป์ลีกสูงสุดเมืองเบียร์อีกครั้งหากไม่พลาดต่อจากนี้ มากันที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีมีลุ้นซิ่วแชมป์กันถึง 3 ทีมมีอินเตอร์มิลานที่นำเป็นอันดับ 1 ของตารางด้วย 57 คะแนน แต่ยังวางใจไม่ได้หลังนาโปลีไล่ตามมาติดๆด้วย 56 คะแนนเป็นอันดับที่ 2 และตามมาด้วยอันดับ 3 อาตาลันตาที่มี 54 คะแนน มาปิดท้ายกันด้วยดินแดนน้ำหอมลีกเอิงฝรั่งเศสที่แข่งกันไปแล้ว 23 นัด ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับของแท้ยังไม่แพ้ใครในลีกและอาจป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งหลังนำจ่าฝูงมี 59 คะแนน ทิ้งห่างโอลิมปิกมาร์เซยทีมอันดับ 2 ถึง 13 คะแนน และทั้งหมดนี้เป็นสถานการณ์ลีกลูกหนังทั้ง 5 ลีกของยุโรป คุณเชียร์ทีมไหนและคิดว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ